โรงเรียนของเรายินดีต้อนรับครูมิวกี้นะคะ ว่าแต่ทำไมที่โรงเรียนมันดูเงียบจังเลยล่ะคะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อยู่แถวชายแดนทางภาคเหนือ สอนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด สี่สิบ คน และมีครูสอนอยู่เพียงหนึ่งคนเท่านั้น ขนาดนั้นเลยเหรอคะ อีกไม่นานครูก็ต้องไปจากที่นี่ เลยจำเป็นต้องหาครูมาสอนอย่างเร่งด่วน ครูดีใจนะคะที่มีครูมิวกี้มาร่วมงานกับพวกเรา หนูก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับครูสมศรี งั้นครูจะแนะนำกฎในโรงเรียนแห่งนี้ให้ครูมิวกี้ได้รับทราบนะคะ กฎข้อที่หนึ่งหากไม่จำเป็น ไม่ควรเดินผ่านห้องนี้โดยเด็ดขาด โดยเฉพาะช่วงเย็น ทำไมเหรอคะครูสมศรี ก็ห้องเนี้ยเคยมีนักเรียนแอบมาผูกคอตายนะสิ ดวงวิญญาณเขายังวนเวียนอยู่ตรงนี้อยู่เลย ถ้าเราเดินผ่านไปมาดวงวิญญาณของเขาอาจจะมาเกาะหลังเราได้ อุ๊ยจริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นหนูว่าเรารีบออกไปจากตรงนี้กันเถอะค่ะกฎข้อที่สองก่อนถึงเวลาหกโมงเย็นให้ครูไล่นักเรียนออกจากโรงเรียนให้หมดทุกคน โดยต้องตรวจสอบให้ดีว่าไม่มีนักเรียนหลงเหลืออยู่ในโรงเรียน แล้วถ้ามีนักเรียนเหลืออยู่ในโรงเรียนโดยที่เราไม่รู้ล่ะคะครูจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนคนนั้นก็จะหายไปตลอดกาลนะสิคะร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ งั้นหนูจะตรวจสอบนักเรียนให้ดี โชคดีนะคะที่โรงเรียนเรามีนักเรียนแค่ สี่สิบ คน เลยทำให้ตรวจสอบอะไรง่ายหน่อย ไม่ใช่แค่นักเรียนนะคะ ครูมิวกี้เองก็ด้วย รับทราบค่ะครู กฎข้อที่สาม ครูไม่ควรอยู่ห้องพักครูเกินหกโมงเย็น ถ้าหากจำเป็นก็ให้จุดธูปหนึ่งดอก เพื่อบอกกล่าวสารที่อยู่หน้าโรงเรียนก่อน ท่านจะได้คุ้มครองเราให้ปลอดภัย กฎข้อที่สี่ ระวังนั่งทำงานอยู่ในห้องพักครูคนเดียว อาจมีเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดง โผล่หน้าขึ้นมาริมหน้าต่าง แอบมองเราทำงาน
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือตอบปฏิเสธเขาไป แต่เราต้องกลับจริงๆนะ เฮ้ย ครูสมศรีคะ เมื่อกี้หนูเห็นโต๊ะเก้าอี้มันเคลื่อนที่ได้อะค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะครูมิวกี้ กฎข้อที่ห้า บางทีโต๊ะเก้าอี้อาจลอยเหนือพื้น หรือเคลื่อนที่ได้เอง ให้เราอย่าตื่นตระหนกตกใจ ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามนั้นแหละค่ะ ครูสมศรีได้ยินเสียงดนตรีไทยเหมือนหนูไหมคะ ทำงานวันแรกก็เจอศึกหนักเลยนะคะ ครูมิวกี้ กฎข้อที่หก โรงเรียนแห่งนี้ไม่มีห้องนาฏศิลป์ ไม่มีเครื่องดนตรีไทย หากได้ยินเสียงดนตรีไทยลอยมา ก็ต้องไม่สนใจ ปล่อยให้มันบรรเลงไปแบบนั้นแหละ ครูสมศรีคะ หนูสับสนมากเลยค่ะ นี่มันกฎอะไรกันคะเนี่ย ทำไมโรงเรียนแห่งนี้มันถึงน่ากลัวจังเลย ครูก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีค่ะ ในเมื่อครูมิวกี้เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วยังจะมีกฎข้อต่อไปอีกไหมคะ มีค่ะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวครูมิวกี้จะรู้เอง ตอนนี้ครูมิวกี้ไปเตรียมการเรียนการสอนเถอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะครูมิวกี้สอนวันแรก ก็ดีค่ะนักเรียนน่ารัก แต่หนูสับสนเรื่องกฎต่างๆแค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดมากนะคะ รีบนอนเถอะค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าจะมีเรื่องเกิดขึ้น ค่ะครูสมศรี อืม นี่ก็เจ็ดโมงแล้ว ทำไมครูสมศรีถึงยังไม่ออกจากห้องอีกเนี่ย ต้องเดินไปดูสักหน่อยซะแล้ว ครูสมศรีคะ ครูสมศรี แปลกจังทำไมไม่ตอบนะ ถ้าครูสมศรีไม่ตอบ งั้นหนูขออนุญาตเปิดประตูเข้าไปนะคะ ฮะ ครูสมศรี ครูสมศรีตายแล้ว ครูสมศรีตายได้ยังไงเนี่ย นี่จดหมายอะไรนะ
ถ้าครูมิวกี้ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ นั่นก็หมายความว่า ครูคงเสียชีวิตไปแล้ว กฎข้อที่เจ็ดอาจฟังดูน่ากลัวสักหน่อย แต่ครูจำเป็นต้องบอกค่ะ เมื่อครูมิวกี้เข้ามาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว ครูมิวกี้ก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต หากไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ก็ให้หาครูคนใหม่มาแทน แล้วเล่าเรื่องกฎเหล่านี้ให้เขาฟัง หากถ่ายทอดทุกอย่างหมดแล้ว ครูมิวกี้ก็จะเสียชีวิต อย่าเสียใจไปเลยนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้ ยอมรับชะตากรรมเสียเถอะ ตัวครูเองก็เป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้มามากกว่า สี่สิบ ปี จนตอนนี้สภาพครูก็ไม่ไหวแล้ว จนต้องขอลาก่อน
เราไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย